สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวอีสานพาพี่น้องมาเที่ยววัดป่าวังน้ำเย็นจ้าพี่น้อง โอ้ย เบิ่งแน่จ้าพี่น้องพุ้นนะ งามคักจ้า อันนี้เป็นเจดีย์เนาะจ้าพี่น้อง เจดีย์สีทองจ้าพี่น้อง นี่จ้า สาวอีสานพาพี่น้องมาเที่ยวมหาสารคามจ้า มื้อนี้วัดป่าวังน้ำเย็นจ้า นี่จ้าพี่น้อง สาวอีสานเข้ามาฮอดเจดีย์จ้าพี่น้อง นี่จ้า โอ้ย งามคักจ้าพี่น้อง ไปจ้าพี่น้อง ย่างรอบๆ ไปเด้อจ้านี่ สาวอีสานพาพี่น้องมาเที่ยวจ้าพี่น้อง นี่จ้า ย่างรอบๆ เจดีย์จ้าพี่น้อง งามงามจ้าพี่น้อง เบิ่งนะ สูงขึ้นไปเด้อจ้าพี่น้อง พุ้นนะ พุ้นนะจ้าพี่น้อง พุ้นจ้า พุ้น สูงเลยจ้าพี่น้อง ไปจ้า สาวอีสานพาพี่น้องย่างเบิ่งจ้าพี่น้อง วัดป่าวังน้ำเย็นจ้าพี่น้อง จังหวัดมหาสารคามจ้า นี่จ้า งามบ่จ้าพี่น้อง สาวอีสานมาเห็นทีแรกแล้ว โอ้ งามคักจ้ะ นี่จ้ะ สาวอีสานพาพี่น้องย่างรอบๆ นะจ้ะ นี่จ้ะ จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ย่างรอบไปเรื่อยๆ นะจ้ะนี่ สาวอีสานพาพี่น้องย่างรอบจ้ะพี่น้อง เบิ่งพุ้นจ้ะ งามงามจ้ะพี่น้อง สีทองเหลืองอร่ามจ้ะ พุ้นนะจ้ะ พุ้นสูงเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ไปจ้ะพี่น้อง ย่างไปเรื่อยๆ จ้ะ รอบเนาะจ้ะพี่น้อง มีช้างพร้อมเด้อจ้ะพี่น้อง อยู่ข้างล่าง นี่จ้ะพี่น้อง สาวอีสานถ่ายพี่น้องเบิ่งจ้ะ พญานาค งามบ่จ้ะพี่น้อง องค์สีฟ้า กับสีเขียวจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ย่างรอบเบิ่งแล้วจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ข้างหน้าเฮาก็สิเป็นเขตวัดเบิดเลยเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ สาวอีสานย่างมานี่จ้ะ เขตวัดเบิดเลยจ้ะพี่น้อง พุ้นนะ งามๆ จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง บริเวณรอบๆ เด้อจ้ะนี่ พุ้นจ้ะ แม่นเบิดเลยจ้ะนี่ ที่สาวอีสานแพนไปนี่จ้ะ ใช่หมดเลย พุ้นจ้ะ พุ้น พุ้นจ้ะพี่น้อง พุ้นจ้ะ แม่นเบิดเลยจ้ะ เดี๋ยวสาวอีสานสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะจ้ะ จ้ะพี่น้อง มีช้างพร้อมเด้อจ้ะพี่น้อง หนึ่งเชือกนะจ้ะพี่น้อง อยู่นี่ อู้ นี่จ้ะพี่น้อง อยู่วัดป่าวังน้ำเย็นจ้ะ มีช้างอยู่เชือกหนึ่งจ้ะพี่น้อง พี่น้อง สาวอีสาน หลานสาวอีสานให้อ้อยช้างจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ อร่อยไหม เออ เออ เดี๋ยวสาวอีสานสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งนี่จ้ะ ศาลาไม้เนาะจ้ะ มีสามศาลาพุ้นเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ กำลังย่างไปจ้าพี่น้อง โอ้ยจ้าพี่น้อง เข้ามาข้างในแล้วแบบว่า งามคักจ้าพี่น้อง เบิ่งแหน่ นี่จ้าพี่น้อง กว้างบักใหญ่หนึ่งจ้าพี่น้อง มีแต่ไม้เด้จ้าพี่น้องนี่ นี่จ้าพี่น้อง โอ้ย นี่จ้า ไหว้พระ มากับแม่กับหลานคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง นี่จ้า นี่ นี่จ้าพี่น้อง เป็นอีกเจดีย์ เอ้ย บ่แม่นเจดีย์ สาวอีสานพูดผิด เป็นอีกศาลาหนึ่งนะจ้ะ ศาลาไม้นะจ้ะ ไม้สัก งามงามจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้เฮาจะขึ้นไปข้างเทิงกันเด้อจ้ะพี่น้องนี่ นี่จ้ะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันจ้ะ จ้ะพี่น้อง โอ้ย งามคักจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะจ้ะพี่น้อง ก็สิคนหลายแน่เด้อจ้ะ นี่จ้ะ ศาลาไม้นะจ้ะ งามจ้ะพี่น้อง เบิ่งแน่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง งามคักจ้ะ ไปจ้าพี่น้อง สาวอีสานสิพาพี่น้อง ขึ้นไปเบิ่งข้างเทิงจ้าพี่น้อง นี่จ้ะ โอ้ย งามคักจ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง ข้างใน มีแต่ไม้งามๆจ้าพี่น้อง ไม้สักงามๆเลยจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้าพี่น้อง งามคักจ้ะ พี่น้องเบิ่งไฟเนี่ยจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง งามบ่จ้ะ โอ้ย พี่น้องเบิ่งแหน่จ้ะ สาวอีสานละสะออนคักจ้ะพี่น้อง มีตั้งแต่ไม้ใหญ่ๆจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เบิ่งองค์พระเนี่ยจ้ะพี่น้อง งามงามจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่จ้ะ มีไฟก็งามจ้ะพี่น้อง ไม้นี่บ่จ้ะ มีแต่ต้นงามๆ เด้จ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่จ้ะ จ้ะพี่น้อง โอ้ย พี่น้องงามคักจ้ะ เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่จ้ะ งามคักจ้ะพี่น้อง จ้าพี่น้อง ข้างล่างเนาะจ้ะ สิมีองค์ปู่เนาะจ้ะ แต่ละปาง แต่ละปางจ้ะพี่น้อง รอบนี่เลยจ้ะ รอบศาลาจ้ะพี่น้อง สาวอีสานพามาเที่ยววัดป่าวังน้ำเย็นจ้ะพี่น้อง มื้อนี้จังหวัดมหาสารคามจ้า นี่จ้ะ สิบ่ค่อยเห็นปานใดจ้ะพี่น้อง เพราะว่า นี่จ้ะพี่น้อง
สำหรับพระนักเมืองนะครับ ที่พระเดชพระคุณจะพาสาธุชนสร้าง ที่ลานโฉนด
สาวอีสานพาพี่น้องมาเที่ยววัดป่าวังน้ำเย็น
40 ไร่ 50
จ้าพี่น้อง สาวอีสานสิพาขึ้นไปประตูสวรรค์จ้าพี่น้อง นี่จ้ะ อันนี้มัน สินมันสิของสาวอีสานล่มจ้าพี่น้อง นี่จ้ะ ขึ้นไปข้างเทิงกันเนาะจ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง ขึ้นมาถึงแล้วจ้า นี่จ้าพี่น้อง มีแต่เสาต้นใหญ่ๆ จ้าพี่น้อง เสาไม้จ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง อีกฝั่งหนึ่งของเจดีย์จ้าพี่น้อง สาวอีสานมาถ่ายอีกฝั่งหนึ่งให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ งามบ่จ้าพี่น้อง นี่จ้ะ บริเวณวัดจ้ะพี่น้อง